สวัสดีครับพบเราช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่ก็มีพัสดุส่งมาให้นะครับเป็นของผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรนะครับอยู่ข้างในเนาะครับผม โอ้ เยอะแยะเลยครับผม ยาสระผมนะครับนี่ ครับ แชมพู ไปนะครับนี่มองไม่ค่อยเห็นกลางคืน <laughs> ยาสีฟันนะครับนี่เป็นอะไรเนาะนี่ อันนี้เป็น ให้เป็นทุเรียนหรือเปล่าทุเรียนทอดหรือเปล่าครับผม นี่เนาะครับผม ทุเรียนทอด เนาะ
อืมน่าจะใช่ทุเรียนนะคะ
ทุเรียนทอดนะครับ อาจจะนี่ก็เป็นกล้วยตากครับกล้วยตาก
ของอร่อยเลย
กล้วยตากนะครับนี่ นี่อะไรเนาะนี่ กล้วยทอดหรือเปล่านี่ นี่ก็เป็นอะไรเม็ดนะครับเม็ด นี่ก็เป็นขนมด้วยนะนี่ ใช่ขนมหรือเปล่าเรืออะไร
ไหน
มาดูดิ
สบู่หรือเปล่า
นี่เดี๋ยวดูอันนี้
สบู่สบู่
นี่ขนมอะไร ขนมอะไร
ขนม
กล้วยทอดนะครับนี่ นี่นะครับผมเยอะๆเลยครับผม กล้วยทอดนะครับนี่
สวยงามเลยค่ะ
อะไร นี่มะม่วงปลานี่เป็นทุเรียนกวนหรือเปล่าแม่ นี่
เอาเจ้าก็แกะเบิ้ง
ใช่ไหม เนาะก็ถามไม่ได้บอกเนาะก็ไม่รู้เนาะไหม
ไม่แกะดูก่อนเปิดถุงน่ะนะ
อันนี้น่าเป็นทุเรียนกวนนะครับทุเรียนกวนนะครับ
โอ้มีทุเรียนกวนด้วยนะคะให้มาดูใกล้ๆหน่อย โอ้น่าจะใช่ค่ะนี่
นี่ก็เป็น
โอ้ครั้งแรกเลยนะคะได้กินทุเรียนกวน
ทำไมทุเรียนทอดก็หมอ หมอทำไมทุเรียนทอดกับหมออะไรหมอ ไล่ทีหลักนั่นล่ะ
อ่า อบ
นี่นะครับ
อ๋ออบ ขนมอบกรอบน่าจะเป็นทุเรียนหรือเปล่านะคะนี่โอ้
แล้วก็มีอะไรเครื่องใช้
ขอบพระคุณนะคะ
เอาวะยาสามัญประจำ
ยาสามัญประจำบ้านนะคะ
ครับผม ก็หมดแล้วนะครับผมแค่นี้นะครับหมดแล้ว ครับหมดแล้วครับผมนี่ นะครับผม
โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ก็ ครับผม ให้กินกล้วยดูไหมกล้วยตากจานที่เก็บ
อ่ะ
มานะนี่
อ่ะ
นี่กินนี่กล้วยตากดูกินไหมทองคำ
โอ้
ปนไงผมเกิดมาอื้อคนหนึ่ง ทำปี
อะไรจะให้ทองคำชิมก่อน
ทีนบายอาจารย์นี้อาจารย์ที
อ๋อ ทางนู้นก็ได้ยินว่าทองคำนะคะทองคำ <laughs> สะบัดใบหูแล้ว
อาจารย์ทีเนี่ยติด
<laughs> ทองคำ
อาจารย์ทีจาน
ให้แม่ให้แม่ป้อนไหม
เขากินนะเขา
เดี๋ยวทองกินกล้วยตากนะคะแต่ถ้าทุเรียนนี้คือทองคงจะไหม้นะคะ
เขาช่วยนะ
โอ้อามหมูอร่อยอร่อย
กินครับผมกิน ผมกินนะครับผม กล้วยตากครับกิน กินนะครับผม
อ่าแม่อยากกินด้วย
อ่าเดี๋ยวให้แม่ยายกินด้วย ตอนแรกนี่ว่ามันกินเนาะ
อืมอร่อยแล้วสิทองอร่อยใช่ไหมครับ เดี๋ยวให้แม่ใหญ่ด้วยแม่ใหญ่นี่คือ ทุกอย่างนะคะแม่ใหญ่
แม่ยายกินกล้วยทอดเลยเหรอ กล้วยตากหัวพิษ เอา
<laughs> แม่ใหญ่กินกล้วยทอด <laughs> นี่
โอ้แม่ยายยูนใส่ยูนใส่เลย
แม่ใหญ่นี่ กินง่ายค่ะแม่ใหญ่
ฮะ อืม อืม เดี๋ยวใจเย็น
แม่ว่าเร็ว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 
เอา ควานกินด้วย
อ้ำโอ้แย่งอีกแม่ใหญ่ว่า
อืม อืม กินได้กินอีก
นี่ขนมอะไรเนาะนี่ชอเลนนี่
รู้เหมือนกัน
กล้วยหรือเปล่า
ครับ
สวยเลยนะคะเป็นพิมพ์สวย
กราบขอบพระคุณนะครับไปยังผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่เมตตา ส่งของอร่อยมาให้ครอบครัวของเรานะครับพลายทองคำ พลายทองเงินนะครับผมก็ขออวยพรใจให้ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมจะมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงนะครับผมก็สาธุบุญกับผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ